สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดจะพามาดู สาม ข้อสุดปังของบุ๋มบิ๋มนะครับ ที่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ทำแต้ม top score และแบกทีมได้รัวๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือตุรกีนะครับ หนึ่ง การตบที่ทรงพลังจะเห็นได้ว่าบุ๋มบิ๋มเป็นคนที่ท่าขึ้นตบสมบูรณ์มากท่าขึ้นตบสวยมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ แล้ว และเมื่อขึ้นตบก็ใส่แรงเต็มที่ทำให้น้ำหนักบอลดี หนักและแรง จนสามารถเป็นแต้มได้ทันที พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเป็นคนที่สามารถจบสกอร์ได้ ขึ้นตบแล้วเปอร์เซ็นต์การได้แต้มสูงมาก ข้อนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ เพราะการแข่งวอลเลย์หลายครั้งเราจะเห็นว่าทีมที่แพ้ก็เพราะว่าไม่มีตัวจบสกอร์ แต่บุ๋มบิ๋มทำได้ครับ สอง ความฉลาดไหวพริบในการทำแต้ม ตลอดนะครับที่เห็นบุ๋มบิ๋มเล่น จะเห็นได้ว่าไม่ใช่ใส่หนักใส่แรงอย่างเดียว แต่บุ๋มบิ๋มเป็นคนฉลาดมาก ลูกหยอดตีเบาก็ทำได้แต้มรัวๆ แล้วทำได้แบบแนบเนียนมาก ไปตุรกีก็ได้เห็นลูกฉลาดนะครับ การเซตหยอดก็มา มาแบบเหนือมากๆจริงๆครับ จนได้แต้มมาแล้ว และสามนะครับ ความมั่นใจ เป็นคนที่มีความมั่นใจมาก ทุบแบบไม่กลัวใคร จะเห็นได้ว่าขึ้นตบแต่ละครั้งไม่มีลังเล ใส่หนักก็คือหนัก หยอดก็คือหยอดแบบมั่นใจไปเลย เยี่ยมมากๆครับ ดังนั้นนี่คือ สาม ข้อพรสวรรค์ของเธอ ที่ทำให้เธอกลายเป็นคนแบกทีมได้เสมอ ไม่ว่าจะเล่นที่ไหนนะครับ เจ้าของสถิติ ยี่สิบแปด แต้ม ในลีกตุรกีลีกชั้นนำของโลก ชัชชุอรชื่อนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ